บี เอส ซี International ได้รับเกียรติและความไว้วางใจจากกองประกวดนางสาวไทย ให้เป็นผู้รังสรรค์ความงามของผู้เข้าประกวดนางสาวไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสนับสนุนการแต่งหน้าโดยเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology เสื้อผ้าและรองเท้า บี เอส ซี Women เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ใช้คอนเซปต์ Adorned by the most beautiful woman in the world ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณนาตาลีเกลโบวา Miss Universe สองพันห้า มาเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุด พร้อมสนับสนุนตำแหน่ง Miss Think Positive ผู้ที่ได้รับคัดเลือกจะได้รับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology พร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งแสน บาท นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในสตรี บี เอส ซี รองเชเลร่วมสนับสนุนโครงการการประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมอบผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในสตรี บี เอส ซี รองเชเรที่จะช่วยเสริมเสน่ห์แห่งเรือนร่าง ให้แก่ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยทั้ง สิบแปด ท่าน นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในสตรี บี เอส ซี รองเชเรร่วมสนับสนุนตำแหน่ง Miss Body Perfect ผู้ที่ได้รับคัดเลือกจะได้รับผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในสตรี บี เอส ซี รองเชเรพร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งแสน บาท เสื้อผ้า บี เอส ซี Women เครื่องแต่งกายสำหรับสาวทันสมัย ปีนี้ได้จัดเตรียมเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับให้เข้ากับคอนเซปต์ของการประกวดนางสาวไทย การประกวดนางสาวไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว พร้อมได้ผู้ที่เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งนางสาวไทยคนใหม่ ได้แก่นางสาวปริศนากัมพูสิริ นางสาวไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมตำแหน่ง Miss Think Positive by บี เอส ซี Cosmetology รองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง นางสาวปุณิสาสิริสัง รองนางสาวไทยอันดับสอง นางสาวณัฐอรโสพล และตำแหน่ง Miss Body Perfect by บี เอส ซี รองเชเล ในครั้งนี้นางสาวปริศนากัมพูสิริ นางสาวไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมคณะได้มาขอบคุณ บี เอส ซี International ที่สนับสนุนการประกวดนางสาวไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีผู้บริหารและพนักงานบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราคณะนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ โบลิ่งน้องใบเตย แล้วก็น้องดาวนะคะ เราก็มากันที่บริษัท ไอ ซี ซี ค่ะ วันนี้ก็มาขอบคุณ บี เอส ซี นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุนการประกวดเวทีนางสาวไทยนะคะ ทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ ชุดชั้นในนะคะ เครื่องสำอาง กระเป๋ารองเท้า คือทุกผลิตภัณฑ์ของ บี เอส ซี เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก้าวแรกที่เดินเข้าตึกมาเนี่ย พี่ๆก็ให้การต้อนรับดีมากนะคะ
ค่ะพี่ๆนะคะอ่าเอาดอกไม้ดอกกุหลาบค่ะมามอบให้ซึ่งแบบคือตกใจมากคือยืนต้อนรับกันดีมากแล้วก็เข้ามาเนี่ยตกใจว่าเฮ้ยพี่เขาเอาดอกไม้มาให้เพราะว่าทุกทีเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยมีแบบดอกไม้มายืนให้อย่างเงี้ยนะคะใช่แล้วก็อ่ารู้สึกประทับใจมากๆค่ะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ แล้ววันนี้พอขึ้นมาก็ยังได้ของของขวัญจาก บีเอส
ใช่แล้วค่ะ
ซีเยอะมากเลย ได้อะไรบ้างคะวันนี้
ได้ชุดชั้นในนะคะ แล้วก็กระเป๋า รองเท้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ พวกเราใช้กันหมดไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะยังไงเดี๋ยวเอากลับไปนะคะจะทยอยใช้ทุกผลิตภัณฑ์ของ วี เอส ซี อย่างแน่นอนค่ะ ก็วันนี้ฝากอีกหนึ่งแอปพลิเคชันด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นแอปพลิเคชันของนางสาวไทยนะคะ สามารถใช้ได้แล้วใน iPhone แล้วก็ iPad นะคะ พี่ๆคนไหนอยากติดตามภารกิจของพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ Miss Thailand เว้นวรรคสองห้าห้าห้า ค่ะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณ บี เอส ซี มากจริงๆนะคะ แล้วก็หวังว่าปีหน้าจะให้การสนับสนุนเวทีการประกวดนางสาวไทยแบบนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ